ดีค่ะ เดี๋ยวยายแมวเอาออดิบไปดองแลนะคะ เห็นเขาดองในยูทูบ ของเขาใส่หัวเทียมนะคะ แต่ยายแมวไม่ใส่ ดีค่ะ เดี๋ยวยายแมวอีดองออดิบแลนะคะ ดองกับข้าวสุก ยายแมวตัดมาแปดทางนะคะ เอาเจ็ดทาง ยายแมวตัดมาเจ็ดทางนะคะ มันยาวเกินตัดก่อน ไม่ดอก ไม่ลอง ไม่รู้ เดี๋ยวยายแมวจะลอกก่อนนะคะ ปอกก่อน ฝนตกนะคะ ฟังเสียงฝนไปก่อน ยายแมวล้างแล้วนะคะ เดี๋ยวยายตัด ประมาณ 2 นิ้วนะคะ ลองแล ไม่ลองไม่รู้ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่เกลือ ใส่ไม่มากนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันจะเค็มแล้วมันกินไม่หรอย เดี๋ยวยายแมวจะใส่สักช้อนนะคะ ช้อนเต็ม ช้อนพลาสติกอะนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะแช่ไว้สักพัก ให้มันเฉา ให้มันเหี่ยว ต้องลองนะคะ ไม่ลองไม่รู้ นี่ยายแมวหยำน้ำเกลือได้แล้วนะคะ 10 นาที รู้สึกว่าออดิบมันจะนวลออกนะ เดี๋ยวยายแมวจะล้างน้ำเกลือน้ำแรกก่อนนะคะ เดี๋ยวยายแมวเอาไปล้างก่อนนะคะ ยายแมวล้างแล้วนะคะ รู้สึกว่ามันจะนิ่ม เดี๋ยวยายแมวจะใส่เกลือไหมนะคะ ประมาณช้อนนึงนะคะ ช้อนพลาสติกนะคะ นี่ยายแมวใส่ข้าวเย็นนะคะ ต่อเดียว ยายแมวลองใส่สักครึ่งแรกก่อนนะคะ ไม่ลองไม่รู้ ยายแมวใส่ข้าวเย็นไป 3 ช้อนนะคะ ยายแมวจะใส่น้ำตาลสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เออ ช้อนโต๊ะนะคะ มันคงจะเหมือนดองผักเสี้ยนหรือว่าดองผักหนามแบบนั้นเลยนะว่า แต่ถ้ากินหรอย น่ากินกับหนมจีนนะคะ ลองแลไม่ลองไม่รู้ นี่ยายแมวใส่ชูรสสักนิดนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะยำนะคะ เกลือเดี๋ยวยายแมวก็ค่อยชิมนะคะ กลัวเค็ม เดี๋ยวเค็มแล้วกินไม่หรอย แต่รู้สึกว่าออดิบมันนิ่มนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะยำสักพักก่อน มาแลตอนยายแมวยำเสร็จนะคะ น้ำหรอยแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะเติมเกลือไปสักครึ่งช้อนพลาสติกนะคะ รู้สึกว่ามันจะอ่อนเกลือไปสักนิด ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่ปุกเลย ถ้าว่าเปรี้ยวน่ากินกับหนมจีน แต่น้ำหรอยสุดยอด ไม่ลองไม่รู้ มันคงจะเหมือนกับดองผักเสี้ยน ผักหนามแบบนั้นแหละ แต่นี่มันเป็นออดิบนี่แหละ 7 ทางนะ ทางใหญ่ๆ นะคะ เหลือแค่นี้แหละ นิ่มนวล เดี๋ยวยายแมวใส่ขวดโหลเลยนะคะ ต้องลองนะคะ นี่แหละมันยุบตัวเหลือครึ่งหนึ่ง คงจะดองกับน้ำข้าวสารได้กัน เดี๋ยวยายแมวใส่ขวดนะคะ ใส่ปุก นี่ยายแมวใส่ขวดโหลนะคะ ใส่ปุกเอาไว้ น่ากินกับหนมจีนยายแมวว่านะคะ ไม่ลองไม่รู้ แต่รู้สึกว่ามันนิ่มมาก น้ำแรกกับน้ำเขียวนะคะ เพราะว่ายายแมวหยำเกลือ น้ำเขียวออก แต่น้ำที่สองไม่เขียว ยายแมวล้างทีหนึ่งความเขียวของออดิบออก สีสวยมาก แมวไม่รู้ใส่เกลือมากนะคะ แต่เดี๋ยวพอเค็มมากมันแก้ยาก ให้แมวเอาน้ำใส่ไปกันนะคะ น้ำข้าว เดี๋ยวต่อเช้าเรามาแลกันนะคะ คูนส้มหรือว่าคูนดองนะคะ สวัสดีค่ะ อร่อยนะคะ ออดิบดอง ไม่ลองไม่รู้ ต้องกินกับหนมจีนนะคะ นี่กินกับหนมจีนได้แล้วนะคะ กรอบนุ่มด้วย อร่อย ผักคะน้ากาย ผักเสี้ยนหรือว่าผักหนามดองนะคะ อร่อย ต้องกินกับหนมจีนนะคะ ต้องกินกับหนมจีนนะ กินด้วย เดี๋ยวต่อเช้ายายแมวกินกับหนมจีน ป่านนี้มายายแมวหนมจีนมาแล้ว กินไม่หรอย ยายแมวดองไว้คืนแล้วนะคะ รสชาติก็แก้ได้ ต่อเช้ากำลังพอดี กินหรอย ดองกับข้าวนะคะ ข้าวสุก เดี๋ยววันหลังยายแมวจะดองกับน้ำข้าวสารเลย อร่อยนะคะ ออดิบดองหรือว่าคูนดองนะคะ